จีบผู้ชายไม่เขินเว้ยแต่จีบผู้หญิงอะเขิน
ไม่อยาก
อือหือ
ไม่อยากเป็นเกย์ครับอยากเป็นผัวคุณมากกว่า
<laughs>
คุณจะจบกับซาวนี่
เอ้ยอย่างยอ
เฮ้ยผมก็ชอบคุณเหมือนกันนะ อะไรอะไร
มันเสียงเด็กเกรียนอะเสียงเด็กเกรียน
ไม่เกรียนไม่เกรียน ทำไมพวกอาจารย์จะพาพวกมาทำไมเนี่ย
มองหน้าอยากได้ส้น หยอกหยอก
เอ๊ะ
อย่ามาทำให้ที่นี่มันไม่สงบอาจารย์ที่นี่กำลังสงบอาจารย์มาพังหมด
เคยได้ยินไหมเปลี่ยนสงกรานต์ให้เป็นสงครามอ่ะเคยได้
โอ้โห ผมกำลังจะฟังเสียงเค้กเขาเนี่ยอาจารย์มาขัดผมอีกแก อาจารย์ไม่ได้ที่อื่นเลยนะ
จัดดิเสียงเคเนี่ยเสียงเคจัดดิจัดดิจัดดิ
เสียงยังไง
เอ๊ะบ้านเองครับไม่เอา
ว้าจบแล้ว
ให้เวลาคุณ เลือกเองเลยจ้า ไม่เคยดูจิ๊กซอว์
ไม่คือมันดัด
แต่ที่มันจะมี
มันคือเสียงผมอะมันดัดที่แค่แบบว่าเสียงเด็กอะมันไม่ใช่ผู้หญิงอะมันแค่เสียงเด็กอะเสียงเด็ก
เออก็จัดมา ดิจัดมาดิจัดมาดิสักประโยค
มองอะไรครับ มาเด้มา
ก็ได้เสียงเคหรือมิกกี้เมาส์ร่างสองไว้
โอ้ มิกกี้เมาส์เหรอ ไม่รู้
โคตรเจ๋งอะครับ
ไม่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  ไม่ผมมีเสียง
แต่ว่าเสียงโคตรน่ารักเลยอะ
เปิดสาวได้ไหม
ใช่ใช่
เสียงแม่งโคตรเด็กเกลียนเลย
ไม่ต้องเป็นเด็กเกรียนหรอกมาเป็นเด็กผมดีกว่า
เด็ก แม่งโคตรเหลือง
เชี่ยบอกแล้วเปลี่ยนจากสงกรานต์ให้เป็นสงเกย์ไหมเปลี่ยนสงกรานต์ให้เป็นสง
เฮ้ยนี่
กวนตีนขมับแม่ง
มันเกี่ยวอะไรทรงเกย์
คุณสัญชัยครับทำไมคุณถึงนอนดึกครับ
ผมก็ไม่อยากนอนดึกนะอยากไปนอนในใจคุณมากกว่า
นอนดึกไม่ว่านอนข้างผมดีกว่า
ไอ้
อุ้ย
โคตรเสียเลยสัตว์เอ้ย
คุณเริ่มไม่แน่ใจ
เล่นเก่งอ่ะคุณออโต้ลอง
จีบผู้ชายไม่เขินเว้ยแต่จีบผู้หญิงอะเขิน
อือหือ
ไม่อยากเป็นเกย์ครับอยากเป็นผัวคุณมากกว่า กูจะจบกับซาวนี่
ทุกคนอยู่ในความสงบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
อาจารย์ผมลง YouTube แน่อัดคลิปอยู่
มันต้องใส่เอฟเฟกต์นะกูใส่
อย่า คลิปนี้อย่า
เอ้ยคุณออโต้ร้องเพลงเอาไว้มาโม่ใหม่ดิ
ทำไมอ่ะ
เออร้องใหม่นะร้องร้องร้อง
เพลงแล้วเอาเบมาบูอะไรนะกูไม่ได้หูฝาด
รอแป๊บเปิด
อาจจะไม่ต้องเปิดเพลงนะเปิดประตูรอผม
お前はもう死んでる。ついたこの手がトントン叩いたのは君なのかな、違うのかな、開けたいのにまた可愛いんだ。ついたかまた寂しい俺が今って俺てくだもたもよ呼ぶから。ついたこの手がトントン叩いたのは君なのかな、違うのかな、目を開けたいのにまた可愛いんだ。ういさかまだ寂しい俺が今ってもうじこでもたも呼ぶから。ที่เหลือต้องไปฝึกอีกรอบ
มันกึ่งบทสวดกึ่งเพลง
อย่า ไม่ต้องให้ผู้หญิงร้องเว้ยผู้ชายร้องไม่ได้
เนี่ยนะผมจะฝึกทำเสียงแถบมาทำไงอะ
หน้า
เฮ้ย
โทษหน้าฝีหน้าฝีหน้าฝีพวกเราหูฝาดพวกเราหูฝาด
เฮ้ยไม่น่าผีอะแต่น่ารักนะเออ
สองมุกแห้ง
ทำไมต้องเอาเพลงนี้ด้วยไม่เอาเพลงไอ้ที่ตึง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 อะไรเออจบละ
สีม่วง
คือมันดูเกย์ดีกูชอบมันดูเกย์ดี
สีม่วง
โอ้โห
โอ้โหยิงปืนกลหมดแล้วจังหวะนี้ M762
ปิ้ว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 
คือแบบคุณก็เลิกยิงเลยนะคุณเลิกยิงนะไม่ได้หมายถึงปืนกลนะหมายถึงความน่ารัก
นี่ก็ยิงแหละ นี่จ้างยิง
จบแล้ว มุกกูแห้งเลยแห้งเหือดเลือด
เอ้ยเลิกยิงหัวใจให้ผมละลายได้ละ เกี่ยวอะไรเนี่ย
เลิกยิงฟันนี่กูเห็นแทนแล้วเลิกยิงฟันนะยิงฟันนะไม่อยากเห็น
ยิงยังไงยิงฟันอาจารย์
นั่นแหละก็เหมือนยิ้มไงแต่ว่ามันแค่ปากกว้าง
อะไรอาจารย์ยิงสัตว์เหรอ
ฮะ
ผมเป็นคนอีสาน
โอ้มันบอกครับ
ครับไม่ใช่คนอีสานหรอกแต่จะเป็นคนในใจคุณมากกว่า
ไอ้
อย่างวะ
กวนตีนขมับแม่ง
เชี่ย
กูว่ากูจีบผู้ชา
เกย์สัสสัส
ยกูว่ากูจีบผู้ชายเก่งกูจีบผู้หญิงอีกเอาแบบ
ใช่ใช่ผมก็วางอะไรครับ
แต่คือคุณได้ไปซื้อไก่ตามที่เจ๊จอยบอกไว้หรือเป
ฮะ
เออผม
ล่าผมงงแล้ว งงแล้ว
อะไรร้านไก่ไว้ที่เจ๊จอย
เอา KFC แทนไหมล่ะ
จอย
KFC แทน
อะไรวะ เอ้ยอย่างยอ
เฮ้ยผมก็ชอบคุณเหมือนกันนะ
คนที่นั่งอยู่บน
ทำความคารวะ
คนที่นั่งอยู่บนราวตรงนั้นเปลี่ยนจะนั่งบนราวมันได้
เอ๊ะแล้วมัน
อ้าวเมินมุกเอาเมินมุกเอาเมินมุก
ใจผมแทนไหม
เปิดเพลง
เมินมุกเอ้ยเมินมุกเอ้ย
คนพวกผมบ้าคือมันคนพวกเราอะ
ถึงเขาจะเมินมุกแต่ผมไม่เมินความน่ารักของคุณหรอกนะ
โง่
อี
กูเป็นเกย์แน่เลย
มันจัดเลยจาน
ปลุกความเป็นเกย์ตัว
มันจัด
ปลุกความเป็นเกย์ในตัวคุณ
เจ้าต้องต่อต้านไม่ใช่เข้าร่วมอาณา
เจ้าเป็นผู้ที่ถูก เจ้าควรจะเป็นผู้ทำลายล้างสิ่งไม่ใช่เข้าร่วม
อนาคินแม่งมาเป็น
เกย์
เฮ้ยไม่ใช่
N762
มัน เอ้ยไหมครับ
โอ้โห
อะไร
ตอนนี้ผมก็ค้างนะค้างอยู่ใน
ไปอีกคน
ช่องมันบิดเบี้ยวโรเจอร์
ความน่ารักของคุณนะ กูยังไม่จบ
เอียง
ยังไง ใช่ยังไม่จบใส่เอฟเฟกต์
อะไรวะเนี่ย